วันนี้แม่เมย์จะพาทุกคนเนี่ยไปกินซาลาเปาขนมจีบเจ้าอร่อย เจ้านี้เขาตั้งขายแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงก็หมดแล้วค่ะซาลาเปาเจ้าเนี้ยใครที่อยากทานเนี่ยจะต้องสั่งออเดอร์เอาไว้ก่อนเด้อบอกเลยว่าถ้าใครไม่ได้สั่งเอาไว้เนี่ยออเดอร์เบิดไม่ได้กินเลยนะจ๊ะ
ค่ะ เออ
วันนี้เราจะไปที่ไหนกันคะ
ไปกินซาลาเปาค่ะ Do you want to eat ซาลาเปา
Oh yeah.
It's mine. It's mine. It's not yours.
เออเราต้องรีบไปนะเพราะว่า <laughs> เดี๋ยวมันจะหมดไปเดี๋ยวเราไปดูซาลาเปาร้านนี้กันดีกว่า ร้านซาลาเปาลุ๊คไลค์ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านห้วยป่าปกตำบลบ้านไร่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีร้านของเขาเนี่ยจะอยู่ฝั่งตรงข้ามเยื้องๆโรงเรียนห้วยป่าปกนะคะใครที่ขี่รถมาจากทางอำเภอบ้านไร่เนี่ยให้มองโรงเรียนห้วยป่าปกแล้วก็ขี่เลยมาหน่อยนึงร้านจะอยู่ฝั่งขวามือของโรงเรียนห้วยป่าปกค่ะร้านซาลาเปาลุ๊คไลค์เนี่ยเขาเป็นซาลาเปาที่เขาทำเองกับมือเลยนะคะทั้งไส้และตัวแป้งเนี่ยก็ทำเองหมดเลยค่ะวันนี้
ร้าน ทั้ง ค่ะ
daddy เนี่ยก็อยากจะมานั่งกินหน้าร้านของเขาเลยค่ะจริงๆแล้วว่าจะถ่ายคลิปมาให้ทุกคนดูตั้งนานแล้วแต่ว่าแม่เมย์เนี่ยก็ถ่ายไม่ทันสักทีเลยค่ะหุยดูซาลาเปาของเขาสิคะน่าทานมากๆเลยค่ะซาลาเปาของเขาเนี่ยพอเปิดซึ้งขึ้นมาเนี่ยหอมหอมอดใจไม่ไหวเลยค่ะทุกคนแล้วมาดูขนมจีบของเขานะคะคือแบบว่าไส้แบบจุกๆมากเลยจ้าแม้แต่กระเทียมเจียวของขนมจีบเนี่ยเขาก็ยังทำเองเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
How many you gonna eat?
I think six.
You getting more? Yesterday you say five, today you want six. Oh my god.
I gotta get money.
<laughs>
Even the smell is good.
Smell good? Yeah. ลูกค้าของเขาเนี่ยไม่เคยขาดมือเลยนะคะขนาดแม่เมย์เลือกมาวันหยุดเนี่ยวันที่เขาไม่เปิดรับออเดอร์เขาก็ยังมีลูกค้ามาเรื่อยๆเลย daddy เนี่ยก็นั่งรอทานใจจดใจจ่อมากเลยค่ะนั่งรอไปก่อนเด้อพ่อใหญ่เป็นตุ๊กตาหน้าร้านให้เขาก่อน
ค่ะ
รอหิวเหรอลูกอ่ะอ่ะบอกพี่โบเอาอะไรเอาอะไรบอกพี่โบเลยลูก
ถั่วดำสองกินหนึ่ง
ของคีโอ
ขอถั่วดำใส่นมหนึ่งลูก
กินนี่แหละน้องโบ นั่งกินนี่เลย <laughs> ไหนฉีกให้แม่ดูหน่อย โอ้
Unfair.
ของ
Uh,
Daddy get jealous อ่ะอันนี้
ของหนู
อันนี้ของหนูอะของหนูเป็นเท่าไหร่สามของของเขา ของแฟนพี่หกชิ้นน้องโบ
หกชิ้นนะคะ
ใส่กล่องเลยก็ได้
ใส่กล่องสวย
อืม ไม่สิ ของแฟนพี่หกแล้วก็ของพี่หนึ่ง
ๆเป็นเจ็ดนะ
<laughs> ค่ะถั่วดำนะ
กินหกลูกเลยเหรอคะ
กินหกลูกเลย
แน่น
My friends are
แดดดี้เนี่ยถึงขนาดกับท้องร้องจอกเลยนะคะทุกคน นั่งอยู่หน้าซึ้งแบบนั้นน่ะ ไม่หิวก็ให้รู้ไปสิคะ แดดดี้เนี่ยนั่งอยู่หน้าร้านเนี่ยลูกค้าก็เข้ามาเรื่อยๆเลยค่ะ ไหนๆออกมาทั้งทีแล้วก็ต้องทำตัวให้เกิดประโยชน์สักหน่อย
อ่ะช่วยกันทำมาหากินสักหน่อยเด้อ
ที่นี่เป็นร้านแรกที่ทำให้แดดดี้เนี่ยทานซาลาเปาไส้ถั่วดำได้นะคะทุกคน น้องคลีโอก็ทำหน้าที่ป้อนแดดดี้นะคะ ร้านเขาเพิ่งเปิดได้แค่เดือนกว่าๆเองนะคะ ใครที่แวะมาเที่ยวบ้านแม่เมย์เนี่ยก็อย่าลืมมาอุดหนุนซาลาเปาร้านลุ๊คไลค์กันนะคะซาลาเปาของเขาเนี่ยลูกละสิบบาทเองค่ะ ขนมจีบของเขาก็ลูกละสี่บาทเองนะคะร้านของเขามีสาขาเดียวเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าค่ะ ใครมาวันธรรมดาเนี่ยแปดโมงของเขาเนี่ยก็หมดแล้วนะคะทุกคน ใครที่อยากทานซาลาเปาขนมจีบเนี่ยต้องรีบมาแต่เช้าเด้อ มิเช่นนั้นเจ้าสิอดกินเด้อสิบอกให้
เพราะว่า เซลล์อะเซลล์บริการ
นี่
เซลล์
บ้านเราชอบกินถั่วดำนะคะ
เซลล์เมมเซลล์ขายของ
อืม
ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเหรอ
ไม่
เซ็นทรัลเวิลด์ สยามก็มัน
ระวัง
ทำเองทำเองตั้งแต่ไส้ยันแป้งยันอืมทำเองหมดเลยขนมจีบก็ทำเอง
ถ้ามันไม่ได้หมู happy มันก็ไม่อร่อยนะเนี่ย
ดำก็ไปซื้อทีก็ไปซื้อมาทำทีอะประมาณห้าโลอะหมูบดปนมันอะ
ร้อนเหรอ ไส้ครีมอร่อยไหมคะ
วันละห้าโล
รสชาติเป็นไงไส้ครีม
หวาน
หวานมากไหม
อ๋อถ้าถ้าไปซื้อ
หวานพอดีใช่ไหมคะ
มันจะอยู่ได้
กินไปกี่อันแล้วเนี่ย
ไม่ขายแล้ว
สาม อันนี้คืออันที่สี่
สาม
<laughs>
สู้ค่าไฟไม่ไหว
ขนมจีบ Is that called dumpling? Dumpling. This one. Dumpling. มันโฟกัสไหม
โฟกัส ยอม
อืม อร่อย หมูเขาแบบ คือหมูเขาแบบแน่นมาก อือหือ อืม ดูไหม
อืม
ดูไหมดูไหม อืม
นี่ไงเขากำลังไปอาบน้ำ
พ่อไม่กินพ่อไม่ชอบขนมจีบ ทำให้พ่อกินซาลาเปาไส้ถั่วดำได้เนี่ยสุดยอดเลย <laughs> ขนมจีบเขาก็อร่อยนะคะ
มีไหนก็
อืม อร่อย
เอากินได้ลูกลองชิมดิ
แม่มก่อนแม่มก่อนแม่มแม่มก่อนเลย
ไอริบบิ้นชิมหน่อย
อืมอ้ำเลยอ้ำเลยอ้ำเลย
อร่อยไหม อร่อยไหมลูก
บิบินชอบไหมคะ โอ
อร่อย้ไหม
คำใหญ่ไหม
บอกว่าเมย์ก่อนว่าอร่อยไหม
อร่อยไหมคะ อร่อย